นี่คือภาพบรรยากาศด้านหน้าคอนโดมิเนียมแม่โขงการ์เด้นบนถนนสาย หก เอ ตำบลจโรยจังวา อำเภอจโรยจังวา ชานเมืองกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นจุดที่นายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์หรือต้า อายุ สามสิบเจ็ด ปี ผู้หลบหนีคดีความมั่นคง พักอาศัยอยู่ และได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย วันนี้ผู้สื่อข่าวชาวกัมพูชาที่เคยร่วมงานกับสำนักข่าวไทยเดินทางไปตรวจสอบหลังรู้จุดที่ชัดเจนว่าเหตุการณ์ลักพาตัวเกิดขึ้นบริเวณนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน และทางการกัมพูชายังไม่ยืนยันข้อเท็จจริง แต่มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการจากกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาว่า ล่าสุดสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญได้ประสานไปยังกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้ว ขณะที่กระทรวงมหาดไทยกัมพูชาเตรียมสอบสวนเรื่องนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้โฆษกตำรวจกัมพูชาระบุแล้วว่ายังไม่มีหลักฐานจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงยืนยันว่าช่วงเย็นวันที่ สี่ มิถุนายนมีเหตุลักพาตัวเกิดขึ้นจริงแต่ไม่ทราบว่าบุคคลที่ถูกอุ้มหายและกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใครแต่ข้อมูลจากสื่อหลายสำนักเผยแพร่ตรงการภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์รถยนต์ต้องสงสัยสีดำมีชายฉกรรจ์อาวุธครบมือคาดว่าจะลักพาตัวในวันเฉลิมก่อนที่จะไม่มีใครสามารถติดต่อได้ ส่วนความเคลื่อนไหวที่ประเทศไทยนายสมยศพฤกษาเกษมสุขและเครือข่ายได้ยื่นหนังสือที่สถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยผ่านนายเสาะพีรีเลขานุการสถานทูตสอบถามความคืบหน้าเรียกร้องให้เร่งติดตามตัวหากพบเสียชีวิตขอให้นำศพกลับมาบำเพ็ญกุศลยังประเทศไทยระหว่างนั้นมีการติดกระดาษข้อความเกี่ยวกับเซฟวันเฉลิมที่หน้าสถานทูตด้วยท่ามกลางกำลังเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจวังทองหลางและสันติบาลมาดูแลความเรียบร้อย สมยศเล่าว่าเมื่อสามเดือนที่แล้วคือครั้งล่าสุดที่ได้พูดคุยกับนายวันเฉลิมและตลอดหกปีที่ผ่านมานายวันเฉลิมได้ปักหลักอาศัยอยู่ที่กัมพูชาทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรเรื่อยมายังมีกระแสร้อนในทวิตเตอร์เมื่อมาริยาภูลเลิศลาภ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้โพสต์ข้อความใน ไอ จี Story ส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษตั้งคำถาม Where is วันเฉลิม พร้อมติด แฮชแท็ก Save วันเฉลิมทำเอาชาวเน็ตพากันติดแท็กมาริยาขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ อดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแนะว่าในกัมพูชาไม่มีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแต่ตามหลักสากลองค์การสหประชาชาติมีกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิแห่งการมีชีวิตความชอบธรรมและการบังคับให้บุคคลสูญหายดังนั้นหากจะเป็นผลดีถ้ารัฐบาลไทยจะประสานความร่วมมือไปยังรัฐบาลกัมพูชาเพื่อติดตามเรื่องที่เกิดขึ้น
บาลกัมพูชาเนี่ยสามารถจะร่วมมือกันได้ค่ะ เป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลในการแสดงความบริสุทธิ์ใจ ของรัฐบาลของทั้งสองประเทศ ว่ารัฐบาลไม่ได้ เอ่อคือรัฐบาลเนี่ย สุจริตใจที่จะช่วยติดตามกรณีของผู้ที่ถูกบังคับให้สูญหายไป อันนี้ทำได้แน่นอน เป็นการทำให้สถานะทางสิทธิมนุษยชนของรัฐบาลดีขึ้นด้วยซ้ำไป ถ้ารัฐบาลอยากให้ความสำคัญในการเร่งติดตาม ซึ่งถ้าน้องวันเฉลิมยังมีชีวิตอยู่ ก็ควรจะนำเขากลับคืนสู่ สู่สังคม เพราะตอนนี้เราเป็นประชาธิปไตยแล้ว เรามีการเลือกตั้งแล้ว
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวเพียงสั้นๆว่ายังไม่ได้หารือกับพลเอกเตียบันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาแต่อยู่ระหว่างการประสานอย่างเป็นทางการเพื่อพูดคุย คงต้องดูต่อไปว่าการหายตัวไปของนายวันเฉลิมจะจบลงอย่างไร